โอ้โห อาการเจ้าร็อกโคนะคะ ปล่อยออกจากคอก บักเหนียว อย่าเด้อเหนียว ร็อกโคซนมาก ดู ดู คอยดู คอยดูมันจะทำอะไร กระโดด กระโดดตลอดเวลา ร็อกโค ร็อกโคมา มา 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 มานี่ ชน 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 <laughs> มาชน มาเร็ว ชน ร็อกโค ร็อกโค มา ร็อกโค มาเร็ว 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 มานี่ มานี่ มาเร็ว มา ร็อกโค มา มา มาชน มาชน มาเร็ว มาชน มาเร็ว เบลล่าสิหวงลูก ดู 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 โดดนะ โคลอ ร็อกโคจอมซน ซนมาก ซนยังกับลิง ดู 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 วิ่งไม่เป็นเลย กระโดดอย่างเดียว ยังเด้อ อย่าซัดกันเด้อ โคลอเป็นไดลูก ว้าว พังเบิด <laughs> อย่า อย่า ทันฮอดเวลากิน ลูก ทันฮอดเวลากิน พูดบักน้อยๆ นี่แม่ ยังอะร็อกโค แพะมันชอบกระโดดเลย เอา แล่นไปแล่นมากินนม แล่นไปแล่นมากินนมแม่ ฟัดกันแล้ว ฟัดกันแล้ว บักน้อยๆ นี่แม่ โดดเก่งคัก พ่วน พ่วน มันดื้อ เอ้า โดดหลายจนไปนะ ลอโค ลอโค อันนี้ โดดว่ามันลิงเอาโลด พากันไปเกือกเอาก้อนอันเกลือแร่ เป็นสีแดงสีชมพูเบิดแม่ เบิ่งมัน มันดื้อ เบิ่งมัน มันดื้อ มันดื้อส่ำใดแม่ พุ้นน่ะ มันดื้อส่ำใดแม่ แล่นให้แม่ไล่บาดนี้ แม่ก็แฮ่งหวงลูกแม่ บักขี้ดื้อ ลอโค ลอโค มานี่ ลอโค มา พุ้น ขี้ดื้อคัก ไปเกือกเอาเกลือแร่ 1 เดือนเต็มๆ นะคะ เจ้าลอโค 1 เดือนกับอีก 2 วัน ดูมัน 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 จะซนไปไหน สิดื้อไปไส เบิ้ง เบิ้ง แม่ก็ได้ เอิ้นอยู่ตลอดเวลา ลูกก็ดื้อดื้อ <laughs> เกือบตกตายบ่มึง ปล่อยให้ออกมาแล่นแม่ อันนี้สามแม่ลูกนี่ เขาไปอยู่ห้องคอรอ
มา มา
คอรอ บักหล่าเป็นไดลูก นะ
นั่นนั่น หากินไม่ยาก
เบิ่งคอรอคือทรงสิท้องบ่ดีค่ะ โอ้ย โอ้ย ตำแม่ บักอันนี้แม่ มาแต่ไปธุระค่ำค่ะ ก็เลยปล่อยออกมา ให้ออกมาเล่นค่ำ เพิ่นก็บ่ไปไสล่ะค่ะ ถ้ากินอยู่นี่ล่ะ ให้แล่นจักหน่อย บ่ออกไปเล็มหญ้าก็บ่เป็นหยัง ให้แล่นจักหน่อย ให้ขยับจักหน่อย ให้โดดจักหน่อย ให้โดดจักหน่อย เดี๋ยวจั่งเอาเข้าคอก คลิปนี้เฮ็ดไว้เท่านี้ค่ะ ใส่ละลอโค ลอโคมาโชว์อีกบาทหนึ่งเนี่ยมา มาโดดให้หมู่เบิ่งจักบาทได้ลอโค บักหูบาน พ่วน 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 แสดง แสดง